เครื่องมือพิเศษชุดนี้จะเป็นชุดหลบวาล์วหัวลูกสูบที่ใช้กับสว่านแท่นนะครับ ในชุดจะมี ปากกา สไลด์ซ้ายขวาหน้าหลังได้นะครับ จะเป็นเขาเรียกว่าปากกา2ชั้นนะครับปากกาสไลด์2ชั้นขนาด4นิ้วนะครับแล้วก็ดอกหลบวาล์วที่ปรับขนาดได้ในตัวนะครับแล้วก็แบบจับลูกสูบ
แต่ได้ถือนะน่ะ
พร้อมสลักจับ ลูกสูบ13 14 15 16 มิลใช้สลัก2ตัวนี้นะครับ ไปจับกับบนปากกานี้นะครับแล้วก็
จัดการนะ
วัดองศาเข็ม นะครับวัดหาองศาความเอียงเวลาเราหลบหัวลูกสูบนะครับ วัดหลบวาล์วนะครับอันนี้ของญี่ปุ่นนะครับเป็นเกรดอย่างดีเลยครับ
ญี่ปุ่นนะ เอ๊ะ ญี่ปุ่นนะ
จะเดินทางวันนี้นะครับอันนี้ของลูกค้าจังหวัด
แต่เดินทางนะ
กระบี่อำเภอคลอง
กระบี่นะ
อำเภอ เหนือคลองครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับสินค้าจากทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง TBR Racing Tool ครับ